สวัสดีครับวันนี้สมาชิกได้สั่งยอดสดผักชายานะครับนี่ นี่นะฮะยอดสดๆเลยนะครับ นะเอาไปทำอาหารนะครับไปทำโรงทานไปทานต้านโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปรษณีย์ไทยเรามีบริการส่งผักสดและผลไม้ ทั่วประเทศไทยส่วนท่านใดที่อยากจะแปรรูปนะครับปลูกไว้แล้วอยากจะแปรรูปก็ติดต่อมาได้ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ครับเราแปรรูปให้เป็นชาเป็นผักอบแห้งเป็นผงใส่อาหารผงโรยอาหารเป็นชามัทฉะได้หมดนะครับสินค้าโอท็อปนะฮะมารวมกลุ่มกับเราเข้ากลุ่มกับเราโอเคนะครับอันนี้ขออนุญาตส่งนะครับอ่ะป้ายกู้ขอบคุณครับ นี่นะฮะเราก็จะส่งเรียบร้อยครับ ออยอดผักชายาสายพันธุ์เวียดนามของเรา นะครับนี่นะฮะเอาใช่นะนะครับ เอาไปนึ่งได้เลยนะฮะเอาไปนึ่งได้เลยไปนึ่งแถมไปเลยฮะนี่แถมชาให้โอเคนะครับ สุดยอดขอบคุณมากครับ